นี่คือสคริปต์ หนึ่งพัน คำเวอร์ชันภาษาไทยพร้อมชื่อช่อง Car World และไม่มีหัวข้อใดๆตามที่คุณต้องการ ถ้าต้องการ สิบ ชื่อคลิปบวก สองร้อย แฮชแท็กบอกได้เลยผมทำให้ทันที สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car World วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ในวงการรถยนต์ปี สองพันยี่สิบห้า มาบอกต่อเพราะตอนนี้ค่ายดังอย่าง Tata Mahindra Jeep Suzuki และ Skoda ต่างพากันปล่อยส่วนลดสุดแรงบนรถ SUV รุ่นใหม่ของพวกเขาลดแบบไม่เคยมีมาก่อนจนกลายเป็นโอกาสทองของคนที่กำลังคิดจะออกรถใหม่ในปีนี้ ในวิดีโอนี้เราจะพาไปดูรายละเอียดว่าแต่ละแบรนด์ลดราคาเท่าไหร่ ดีไซน์ภายนอกภายใน และสมรรถนะของรถแต่ละรุ่นเป็นอย่างไร และสุดท้ายราคาหลังส่วนลดจะเหลือเท่าไหร่ ห้ามพลาดเด็ดขาด เริ่มกันที่ Tata Motor แบรนด์ที่โดดเด่นเรื่องความปลอดภัยและดีไซน์สุดดุดัน ในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นที่มาแรงมากคือ Tata Harrier Safari และรุ่นใหม่ล่าสุด Tata Curvv ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับส่วนลดตั้งแต่ แปดหมื่น จนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไทยตามรุ่นย่อย Harrier รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ปรับดีไซน์ใหม่ให้มีความสปอร์ตและล้ำสมัยขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่พร้อมเส้น ดี อาร์ แอล ที่โฉบเฉี่ยวขึ้นกันชนหน้ามีความคมชัดเส้นสายตัวถังดูแข็งแกร่งภายในได้รับการอัปเกรดด้วยหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ขึ้น เบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ ซันรูฟพาโนรามาและระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส รุ่นล่าสุดเครื่องยนต์ดีเซลให้กำลังตอบสนองดีทั้งในเมืองและนอกเมือง เมื่อรวมกับส่วนลดแล้ว Harrier กลายเป็นหนึ่งใน SUV ที่คุ้มค่าที่สุดของปีนี้ ต่อกันที่ Mahindra ผู้ครองตลาด SUV อินเดียมายาวนานรุ่นดังอย่าง เอ็กซ์ ยู วี เจ็ดร้อย Scorpio N Thar และ Bolero Neo Plus ถูกนำมาปรับราคาใหม่เช่นกันโดยมีส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทไทย เอ็กซ์ ยู วี เจ็ดร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ปรับการตกแต่งภายในใหม่ใช้วัสดุแบบพรีเมียมมากขึ้นหน้าจอแยก สอง ส่วนลำโพงคุณภาพดีระบบนำทางและอินโฟเทนเมนต์ทำงานได้ลื่นขึ้น ภายนอกยังคงความสปอร์ตดุดันไฟหน้าเลดแบบเอกลักษณ์ของ Mahindra พร้อมกระจังหน้าที่ให้ความรู้สึกทรงพลัง เครื่องยนต์ทั้งดีเซลและเทอร์โบเบนซินยังคงโดดเด่นด้านอัตราเร่งและความนุ่มนวลของช่วงล่าง ส่วน Scorpio N ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมทำให้คนที่อยากได้รถอเนกประสงค์ลุยได้จริงมีตัวเลือกที่คุ้มค่ามากขึ้น ข้ามมาที่ Jeep แบรนด์สายลุยตัวจริง Jeep Compass รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับส่วนลดสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาททำให้กลายเป็นหนึ่งใน SUV พรีเมียมที่น่าซื้อที่สุดในปีนี้ Compass รุ่นใหม่ปรับลุคภายนอกให้ดูหรูและทันสมัยขึ้น ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ล้ออัลลอยสไตล์สปอร์ตกันชนหลังและด้านหน้าถูกปรับดีไซน์ให้ดูแข็งแกร่งมากขึ้น ภายในห้องโดยสารตกแต่งแบบพรีเมียมมากขึ้น ใช้วัสดุนุ่มสกรีนทัชขนาดใหญ่หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ เบาะหนังคุณภาพสูงเครื่องยนต์ของ Jeep ยังคงให้แรงบิดสูงเหมาะทั้งขับในเมืองและขับทางไกล Jeep จัดส่วนลดเพื่อให้เข้าถึงตลาดกว้างขึ้น และตอนนี้ราคาหลังลดทำให้ Compass เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของทุกแบรนด์ มาดู Suzuki ซึ่งมักโดดเด่นในด้านราคาที่เข้าถึงง่ายและความประหยัดน้ำมัน ปีนี้แกรนด์วิทาร่า ฟรองเทอร์โบและจิมนี่ต่างก็มีส่วนลดตั้งแต่ สามหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท แกรนด์วิทาร่ารุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบไฮบริดที่อัปเกรดใหม่ ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นภายในมีการเปลี่ยนโทนสีเบาะนั่งนุ่มขึ้นหน้าจอ Head Up Display ใหญ่ขึ้นดูทันสมัยส่วนภายนอกมาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี และกระจังหน้าที่ดูสปอร์ตขึ้นจิมนี่ก็ยังเป็นไอคอนของสายลุยตัวเล็กที่ทุกคนชอบ และเมื่อมีส่วนลดก็ยิ่งคุ้มค่าน่าซื้อสำหรับคนที่อยากได้รถลุยคันเล็กไว้ใช้เมืองหรือออกทริป สุดท้ายคือ Skoda แบรนด์ยุโรปที่เน้นคุณภาพแบบพรีเมียมคูชากและโคเดียคิวรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับส่วนลดสูงสุดกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คูชากปรับดีไซน์ล้อใหม่ไฟหน้าเลดคมขึ้นกันชนหน้าและหลังดูสปอร์ตขึ้นภายในยังคงคุณภาพการประกอบแบบยุโรปที่หลายคนชื่นชอบ วัสดุดีสัมผัสแน่นและการจัดวางพื้นที่ใช้งานลงตัว เครื่องยนต์ ที เอส ไอ ของ Skoda ให้แรงดีอัตราเร่งจัดจ้านแต่ยังประหยัดน้ำมัน สำหรับใครที่อยากได้รถยุโรปในราคาที่จับต้องได้ ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีมากส่วนโคเดียคิวรถเจ็ดที่นั่งสุดหรูก็มีส่วนลดเช่นกันทำให้ครอบครัวที่อยากได้รถใหญ่มีตัวเลือกดีขึ้น คำถามคือทำไมปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนลดถึงแรงขนาดนี้ เหตุผลหลักคือการแข่งขันในตลาด SUV ที่ดุเดือดมากทุกค่ายเตรียมเปิดตัวรุ่นใหม่หลายรุ่นในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ทำให้ต้องรีบเคลียร์สต็อกและดึงดูดลูกค้าให้มองแบรนด์ของตัวเองก่อน คู่แข่งเยอะขึ้นลูกค้าต้องการฟีเจอร์เยอะขึ้นดีไซน์ต้องล้ำขึ้น ระบบความปลอดภัยต้องครบขึ้นและที่สำคัญราคาต้องคุ้มค่ามากขึ้น มองเรื่องสมรรถนะ SUVs ปี สองพันยี่สิบห้า ของทุกแบรนด์มีจุดเด่นต่างกัน Tata เน้นปลอดภัยและกำลังเครื่องดี Mahindra เน้นพละกำลังและดีไซน์แข็งแกร่ง Jeep เน้นลุยและภาพลักษณ์พรีเมียม Suzuki เน้นประหยัดและคุ้ม Skoda เน้นความหรูแบบยุโรปและเครื่องยนต์แรง นี่คือจุดที่ทำให้ลูกค้ามีทางเลือกหลากหลายมากขึ้น ภายในรถ SUV ปีนี้ก็มีความพรีเมียมมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นซันรูฟพาโนรามาเบาะระบายอากาศหน้าจอขนาดใหญ่ระบบชาร์จไร้สายระบบช่วยขับ เอ ดี เอ เอส และวัสดุภายในที่ดูหรูหราทุกอย่างถูกออกแบบเพื่อให้ผู้ใช้รู้สึกคุ้มค่ามากกว่าที่เคย ดีไซน์ภายนอกก็มีความสปอร์ตล้ำและรับกับยุคใหม่มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ full แอล อี ดี กระจังหน้าใหญ่ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่หรือเส้นสายตัวถังที่คมชัดทุกแบรนด์พยายามทำให้รถของตัวเองโดดเด่นที่สุดในถนน สุดท้ายเรื่องราคาหลังส่วนลดผู้ซื้อสามารถประหยัดได้ตั้งแต่ สามหมื่น จนถึงมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับยี่ห้อและรุ่นนี้ทำให้ปี สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นปีที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับคนที่อยากซื้อ SUV ใหม่ ถ้าคุณกำลังหารถใหม่นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดรีบไปลองขับเปรียบเทียบรุ่นและเลือกตัวที่ตรงใจที่สุดเพราะปีนี้การแข่งขันสูงและส่วนลดจัดหนักจริงๆ ขอบคุณที่รับชม Car World อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่จากเรา ต้องการสิบชื่อคลิปบวก สองร้อย แฮชแท็กภาษาไทยไหมครับ